เห็นไหม นั่น เอาก่อนดีกว่า เดี๋ยวปลาจะไป นะทุกคนนะ นั่น โย สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องซันทำเจอนะครับ วันนี้อยู่กับผม มาช้อนปลากัดอีกแล้ว แล้วก็อยู่กับบังเอียด บังเอียดกำลังเปิดคลิปอยู่นะทุกคน นู่น เห็นไหม นี่
ให้บังนิดช้อนนะ เพราะว่าบังเอียดไม่ใช่คนพื้นที่ ให้คนพื้นที่ช้อนให้ดูนะ เราตาเก็บ ไป เราไม่มีที่ช้อนนะ เราไม่ต้องช้อน เราตาเก็บอย่างนี้สิ นี่ นั่นน่ะ เราไปให้แล้ว
เห็นไหม บังเอียดฝังเลขไม่ได้
ในเงี้ยที่ประจำนะ
เดี๋ยวเลย
ที่ประจำนะ ไป
อย่าปานนี้เลย นี่ของเอียด แต่ไม่ดำ แต่ไม่ดำ
มา
ช่วยมา
ไหน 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 ตอนนี้
นี่ไม่ดำ เขียว
โอ้โห อันนี้ นี่เขียว นู่นดำ ไหนปลาแล้ว อ๋อ นี่
โอ้ย นี่ตัวเล็ก
เอาเรื่อง ไหนเร็ว หลุดเร็ว นี่ทุกคน มันคนละสีกันทุกคนดู ดำตัวเขียวตัว เก็บใส่ถุงน้องๆ เก็บใส่ถุง อ๋อ เก็บใส่ถุง ปลาถุงมาแล้วยัง นี่ทุกคนเนี่ย นี่บางคนก็บอกว่าตัวเล็กนะ นี่บางคนก็บอกว่าตัวเล็กนะ ก็ใช้ได้นะ ขนาดกลางนะตัวนี้นะ โอ้ใหญ่นะตัวเนาะ โอเค เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุง เดี๋ยวบังนิด ถ่ายบังนิดทีนะ บังนิดช้อนเลยนะ โอเค เอา เก็บ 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 เดี๋ยวบังนิดจะช้อนไว้สีขาวนี่ดีกว่า หล่อดี เอา ให้บังนิดเก็บใส่ถุงก่อนนะนี่นะ เดี๋ยวมาดูว่าฝีมือบังเอียดจะหล่อเท่ตัวเติบไหมทุกคนมา แล้วบังนิด อันนี้เล็กอยู่ใช่ไหม
เล็กเล็ก
ไปฝั่งนั้น ใช่ไหม
ปาดฟองไว้ร่องฟองไง <laughs>
มีฟองไหม
ไม่รู้มีไหม ไปตาอันกันยัง
พาไปดู พาไปดู
ไป มา บังเอียดมา มาทุกคน นี่ได้แล้วทุกคน ไม่ดำ แต่เก็บได้นะ เก็บได้ เก็บได้ เก็บก่อนทุกคน นี่ ไม่ค่อยดำ นี่ คน สวยนะ นู่นบังเอียด มาจนถึงถิ่นเลย บังเอียดพ่อ บังเอียด
ฮะ
มาเลยไหม
เห็นบางคนบอกว่าเจอฟองแล้ว เดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตใส่น้ำก่อนนะบางคนนะ เพราะว่าบังเอียดคิดว่าบังเอียดต้องได้แน่นอน
นี่นะคนฟอง
เดี๋ยวบังเอียดใส่น้ำรอก่อน เห็นบางคนบอกว่าพบฟองแล้ว
อยู่ด้านในนะ
มาไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูฟองบางคนดิ ฟองสวยไหมบางคน
ฟองเพิ่งทำ
จับมือหรือว่าไอ้นู้นเดียว
ต้องใจจับมา
ไหนอะ
มาเลย
ไป
เห็นไหม ปลามัน
หมามันเยี่ยวเลย น้ำลึกนะ
ปลามันเทือน
ฮะ
ปลามันเทือนต้องช้อนเร็ว เห็นนี่ เห็นไหม
เอาไปถ่าย ไปถ่าย
เห็นไหม
นี่ นี่ ลงปลาตากล้องมาดิ ไหน
เห็นไหม
อ๋อ หน้าฟอง
เอา ดัก ดักนี่
น้ำจะลึก แต่ว่าปลาวิ่งหนีแล้ว เห็นป่ะ
ตรง
นี่ทุกคนฟอง นี่ โอเค เอา จับเลย มา
ไป
เอา ตรงนั้นเลย สองอย่าง สองอันเลย เอา ได้ไหมบางคนว่า มึงเห็นว่าไม่น่ารอด
นั่นอยู่ตรง
เด้ มันเลือกเข้าช้าไอ้พี่ สวยนะทุกคน นี่คือ
เล็ก
เล็กก็เอา สวย ทุกคนดู สวยนะ
นี่มึงเย็ดฟองละ
เดี๋ยว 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 นี่สวยนะ นี่ทุกคนถ่ายดู โอ้ ปลาสวยแค่ตาย ที่เลยดิ
นี่ฟองทุกคน
นี่ เห็นกลางๆ ไหม
ไหนมึงเหยียด
กลางๆ ไป เดี๋ยว เดี๋ยว
แลกกันเลย
สวยนี่ สวยแค่ตาย
ทุกคน
เอาให้มันตัวอะไรกัน เอา
เห็นไหม
ปลาสวย เล็กเล็กเล็ก เก็บใส่ถุงให้จ่าเดี๋ยวมาเอามาดิ นี่ เก็บตัว
มาดู
ไหน ไหนพวกเรา ไหนไหน
เอ้ยหน่อย เพิ่งทำ
ช้อนเลยนี่ ช้อนเลย
เอาเลยนะ
เอา เอา อ๋อ ตกมาเลย สองคนนี้นี่เอง ได้ไหม
ก็ได้บึกเตะ
ได้ไหม
ไปไหนวะ มันวิ่งเร็วกว่าทีนี้
ไหนมึงลองเลยดิ ตรงนี้ เอามาจากไหนมึงเลยยังเลย
ไม่
เออ ช้อนขึ้นมาก่อนนะ
อ่ะ ปิงนะจ๊ะ ไม่ใช่
มันทำกวงจังเนาะ อย่างนี้เลยเห็นว่ายังแน่เลยตอนนี้ มันไม่ถนัดเลยนี่ มันกลมนี่ ในนี้อ่ะ ในนี้ก็น่าจะมีเห็นว่า
แต่ว่าถ้าจะมาเลย
เราไปตัดหัวไป ไป ไว้บางคนช้อนในสวนนั่น เราไปช้อนตรงนี้ดีกว่า เราเชื่อมันนิดเดียว แต่ว่าตอนนี้เราได้มาแล้วตัวนะทุกคน
นี่มังเอียด
ฮะ
ตัวเล็กเขี้ยวนะ
จริงเหรอ เล็กเหรอ ใส่ตรงนี้ดู
เอา
ไหน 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 ตัวเล็กเดียวเขี้ยวหนักจังวะ ไหน ใส่ตรงนี้ตรง สวยแค่ตาย ปลาสวยนะที่นี่นะ <coughs> นี่ทุกคน มือดังแอวชัดๆ เลย
โอ้ ไม่เล็กกันนะ
ให้เข้ากลาง ให้เข้ากลาง เราต้องฝึกการดูก่อนนะ สวย ไป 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 มาทุกคน เราไม่ต้องปรับขนาดกล้องนะลูกพี่นะ น้องวุฒินะ น้องไม่เคยนะ ถ้าปรับกล้องขนาดนี้มัน เวลาถ่ายปลาไม่เห็น
ไม่มีอะทุกคน อ่ะ ไม่มีแล้ว โอ้ ได้ทุกคน แต่ไม่ดำนะ รอบนี้ทำไมไม่ดำ รอบที่แล้วมาโคตรดำเลย นี่ ก็สวยอยู่นะ ปลาไปไหนหมดทุกคน ตอนเช้าที่มาหาปลาให้ลูกค้า ปลาก็ลุยหมดเลย แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว ไม่รู้ไปไหน สวยนะทุกคน สองตัวเลย นี่ เห็นไหม แฝดเลยทุกคนตัวเนี้ย เขียวมากเลย แฝด เก็บก่อนนะ นี่ โอ้โห ดำ นี่ตัว นี่ทุกคน เมื่อวานได้ประมาณ 20 กว่าตัวตรงนี้ เฮ้ย มีฟองทุกคนเห็นไหม เห็นฟองไหม อยู่ไหนวะ เห็นไหมทุกคน ฟอง เห็นไหม นั่น เอาก่อนดีกว่า เดี๋ยวปลาจะไป นะทุกคนนะ จากตรงนี้ นั่น เขียว บังเอียด บังเอียด เจอของดีนะทุกคน นี่บังเอียด เห็นไหมบังเอียด เห็นไหมบังเอียด ไม่เห็นก็ดูในคลิปบังเอียด บังเอียดไปอยู่ด้านนู้นนะทุกคน โอ้โห เขียวมากตัวนี้ นี่ เฮ้ย หลุด หลุดก็ไม่ได้ เพราะบังซอนเซียนนะ เห็นไหม บังเอียดไม่ได้มาฝั่งนี้นะ เราให้บังเอียดไปฝั่งนู้นนะทุกคน ทุกคนอย่าบอกบังเอียดนะ ให้บังเอียดไปฝั่งนู้นนะ โอ้ย นี่ฟองทุกคน ฟองอีกแล้ว ฟอง เอา ลองดูกัน เผื่อจะมี แต่ก็ไม่มี เพราะเราลงทางนี้เมื่อกี้ แล้วก็มันไป ไปไหนอะ ไปตลาด ไปตลาดทุกคน โอ้ย นี่ฟอง โอ้ย ได้ ได้ทุกคน ได้แต่เอาออกไม่ได้ ได้แต่เอาออกจากไม้ไม่ได้ นี่ทุกคน เขียวมาก เขียวมากนะตัวนี้นะ นี่ ดู ทุกคนดู ดูความเขียวของมัน เห็นไหม ทุกคน <laughs> นี่ ดูความเขียว แก้มแท่น ทุกคน ผลงาน โอ้โห โอ้โห สวย มาทุกคน หาวอดกันต่อ มดขบตาเมื่อกี้ มดกัดตา หาวอดไม่เจอเลยทุกคน มดกัดตา เมื่อกี้เราทำตรงนี้ โอ้ย นี่ก็วอด โอ้ย ไม่ออกทีทุกคน ได้แล้ว ไม่ออกทีนะ วอดเพ เห็นไหม ปลาไม่ออกทีทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน 1 vs 2 บังเอียดอยู่กับบังลิฟนะ แล้วก็บังซอนมาคนเดียว นี่วอดทุกคน วอดใหญ่มาก โอ้ย ปลาออกแล้ว เข้าแล้วทุกคน เข้าแล้วทุกคน นี่ นี่ เขียวมรกต นี่บังเอียด บังเอียด นี่ เดี๋ยวให้ดูในน้ำ มีโหวดเมื่อกี้ นี่ สีขวาทุกคน ปลากัดสีขวา นี่ โอ้โห สวย สวยเลย บอดโคตรเยอะ บอกเลย จริง มีด้วยนะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม นี่ บอดขาวเลย มา เดี๋ยวบังซอนทำการให้ดู เดี๋ยวคอยดูนะ ว่าจะพลาดหรือจะแว่ว ตกลง พลาดทุกคน เอ้า ปลาไปไหนอ่ะ ปลามันจะเทือนแล้วนะ ปลามันจะได้กิน มันไปเร็วนะ ปลาทีนี้นะ แต่ว่า คือน้ำมันลึกนะ กลางๆ พอเราเดินน้ำเทือนสักนิดเนี่ย มันจะไปเลย โอ้ย ตัวเมียตัวใหญ่ ตัวเมียตัวใหญ่ พูดมา
ไปเลยอ่ะ
เอา
ไปเลยดิ นี่นะ บังซอนช้อนมาได้ ผมช้อนตัวพี่นะ แต่สู้บังนิดไม่ได้นะ
โอ้โห
บังนิดช้อนคนเดียวนะ เราตรงนี้
จัดหนักเกิน
แล้วเราปกป้องทั้งเพเลย
เราสู้ไม่ทันนะ
แล้วบังนิดช้อนคนเดียว
ไหนมีแก้มเต้นไหมเดี๋ยว
นี่
โอ้โห
ดงแดงพี่
โอ้โห ตัวนี้
สวยทุกตัว
88,000
ดงแดงพี่เนาะ
ใช่ ไป ช้อนกันต่อ
นิด นู่นเข้าไปพุ่มไม้ ไปทุกคน เก็บรวมผลงาน ปิดคลิป